ขอรบกวนทุกคนทุกท่านก็แป๊บนึงนะครับผมขอกราบขออภัยด้วยนะครับผมจะมาบอกเวลาลงคลิปเนาะเวลาลงคลิปวันพุธคือ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาวันศุกร์คือ 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์ก็จะลงช่วงเช้า 6 โมงและช่วงเย็นตอน 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ
สวัสดีครับทุกคนทุกท่านก็อยู่กับผมซอนะครับผมนะก็เสียงอาจจะแปลกๆนิดนึงก็ยังไม่ได้หายไข้ก็ดีขึ้นมาอาการดีขึ้นมาแล้วนะผมนะก็ไม่ล้มป่วยตายนอนตายแบบหงอยหมานะครับผมนะก็ จากที่เรานั่นผมก็ได้เล่นมานิดนึงแล้วก็ ของตรงนี้ผมยังไม่ได้เปิดนะผมรีบขึ้นมาแอบแล้วก็ผมก็แบบนี่แล้วค่อยมาเปิดคลิปแล้วค่อยเล่นคือ คนทำแมปผมอ่ะบอกว่าเฮ้ยพี่แม่งมันอันตรายกว่าที่คิดมันเล่นแบบ เชี่ยมากมันเล่นไม่ได้มันเล่นไม่ได้เลย ก็เลย อาจจะแบบเตรียมของหรือฟูของให้ผมนิดหน่อยนะครับผมนะ คือผมไม่รู้ว่าของโอ้โหของขนาดไหน คือโอ้โห โอ้โห ตั้งผมที่ผมตั้งใจไว้นะ ผมจะทำ ไอ เขาเรียกว่าอะไร ไอ เนี่ย <coughs> ก็ผมก็บอกไว้อยู่ว่าผม ยังไม่หายครับผมก็เจ็บอย่างไอ้นี่ ไม่ใช่เจ็บเจ็บคอไม่ใช่ เป็นไอ เคมือนะทุกคนนะเฮ้ยตกใจเวน ผมตกใจอะไรบ้างเนี่ย ก็ ก่อนที่ทุกคน จะไปดูต่อๆไปนะผมขอทุกคนกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมนะเป้าหมายปีนี้ของเรา คือ 10,000 ซับนะครับผมนะก่อนที่จะถึงปีใหม่เนาะ ก็ช่วยทุกคน ทุกคนช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ คือถ้าทุกคนกดติดตามแล้วกดไลค์แล้วก็ขอบคุณมากนะครับผมถ้าทุกคนดูคลิปจบผมจะดีใจมากเลยนะผมนะ นี่เป็นพวกครับอาวุธไอ้ต่างๆใช่ไหม มันไม่มีสอนบอกว่าให้ครับปืนครับอะไรแบบนี้ คือผมได้กระสุนลูกซองมาไง เฮ้ยหรือพวกนี้เอาไปทำอะไรได้วะ โอ้ตะปูทำแบบนี้ได้ แต่ว่า โอเคแต่ว่าไม่มีอะไรเลย โอเคนะผมจะเก็บมะเขือเทศไว้ เพราะผมรักมะเขือเทศ ผมไปได้ไปดูแล้วว่า ไม่ใช่ไม่ได้ไปดู โอ้ยอะไรของผมเนี่ย ผมได้ไปนี่แล้ว ว่ามัน นี่เกินไปมันยากเกินไป เอาง่ายคือทุกซีรีส์ผมเนี่ย ยังไงก็ต้องปรับห้ามของตก เนาะ คือ ถามว่าทำไมปรับ <laughs> ห้ามของตก เพราะเล่นกากนั่นเองนะทุกคนนะก็ขอร้องก็ผมขอปรับของไอ้นี่แล้วกันนะผมขอร้องละ ผมไม่ไหวละ พูดจริงนะคือไม่ไหวจริงนะ เดี๋ยวขอ นี่ก่อนแล้วกัน ต้องขุดลงไปข้างล่างเพื่อหาหินว่ะจริงนะ ฐาน โอเค เราต้องการหิน ไม้แล้ว โอ้ยจะตาย อะ ของตกเหรอ <coughs> ผมก็ยังไอ้นี่เหมือนเดิมนะทุกคน ยังไอเนาะยังเป็นไอก็ ทุกถ้าแบบ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหายไวๆก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะผมนะ โอ้โห มัน double นี่หว่า มัน double นี่หว่า เฮ้ยมาแต่ไหนอ่ะ คือไอ้พวกนี้มันคืออะไรเนี่ยแมงสาบเหรอ คือแมงสาบนะคือเสียงผมหลงแล้วนะ คือมันคือแมงสาบนะ มัน <laughs> เสียงผมหลงเสียงเกมดัง แป๊บนึงนะผมขอแบบขึ้นก่อน เพราะผมได้เปรียบทางการเร็ว เฮ้ยไม่ตีไม่ได้วะเฮ้ยเฮ้ย ขนลุก แม่ คิลเลอร์ ผมรู้นะพวกคุณรออะไรอยู่รอเสียงกรี๊ดผมใช่ไหม เหี้ย เจอประตูลับ สู่ดินแดนลับโว้ว เอ้า เอ้า โอ้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ Netherite เหรอ เฮ้ยเฮ้ยแปลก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  ไอ้นี่แปลกแปลกไอ้นี่แปลกแปลก เฮ้ยมีถังขยะด้วยโคตรเท่ มีไม้นี่ด้วยเอ้ยผมเอาไม้มาเนี่ยว่า จะได้ไม่เปลืองดาบแล้วด้วย เฮ้ย กระดาษสวย กระนินกระนินกระนินแน่กระนิน กระดาษนี่สามารถ ทำน่าจะทำพวกปืนได้นะเรียนรู้พวกปืนโห ดี ว้าว ว้าวเราเจออะไรครับ เราเจออะไรครับเราเจออะไรทุกคน เราเจออะไรทุกคนรู้ไหมเจออะไรฮะ easy gas easy grass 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 gas gas ไม่มี s ไม่มี s ก็ gas gas easy gas yes reload reload เอ้ย ไอ้เฮ้ยเย็ดเย็ดคนที่ถ้าถึงเขาได้เอ้ยกูติดอ่างทำไมเนี่ย อ้าว แล้วนี่ทำอะไรฮะ อ้าว แค่เนี้ย ทำไมมันดูโง่จังอะ เริ่มมืดแล้วเริ่มอันตรายแล้วทุกคนนะ อุ้ย ทุกคนจำไอ้ตัวนั้นได้ไหม มันจะออกมาแต่แค่ตอนคืนนะครับผมนะ ฮะ โอเคเราจะรีบกลับบ้านนะเพราะว่า ผมไม่อยากเจอไอ้ตัวนั้น เฮ้ย I am goose goose หยุดกูมีพ่อโต อุ้ยตัวอะไรอ่ะ อุ้ยทุกคนตัวอะไรอ่ะ ทุกคนเห็นตัวตุยไหม มีเสียงด้วย อ้าย ผมไม่อยากให้มันเกิดเลยผมต้องรีบนอนเลยเว้ยผม ไม่ชอบมันน่าเกลียด มันไม่ใช่น่าเกลียดหรอกมันขนลุกมันก็น่าเกลียดดีว่ะ ก็มันน่าเกลียดจริงไหมอ่ะก็มันน่าเกลียดเนาะ งอแงอะไรอี ฟ้องแม่นะ ฟ้องแม่นะ เฮ้ยทำไมเราสามารถครับไอเทมขยะ เราก็จะกลายเป็นขยะได้ ฮะ กูทำอะไรกูคิดอะไรของกูเนี่ย อ๋อ นี่จะบวก damage เป็น7 นี่จะบวก damage เป็น6นี่ โอเกสนี่คือของดีโหยนี่ก็คือของดีดิ พลาดว่ะผมพลาดว่ะไอเนี่ยปืนพกผมทำปืนพกได้เลยสไนเหรอ ปืนพกแล้วก็ แสดงว่าไอ้แก๊สนี่มันสำคัญจริงนะทุกคนนะ คือ สำคัญไม่สำคัญก็ดูเอาอะไม่ต้องการนะ เราจะตั้งชื่อไอ้โครงกระดูกที่มันห้อยหน้า ให้ตรงบ้านเรานี่ ยังไงเนี่ยตั้งชื่อยังไงเนี่ย ชื่ออะไรดี โครงกระดูกเหรอ โครงกระดูกก็จะชื่อว่า นอนโคกไหม พี่โคกดีกว่าเพราะว่าเราเขาตายก่อนเราคือเคยก่อนเรา โอเค ไอตัวตอนคือมันหายไปแล้วนะทุกคนเนาะ กระสุนซอง ไอเชื่ออ้าวตายโง่ เฮ้ย เอาเชื่อตายตาย เชื่อเอา โอ้ยเนาะ โอ้โห กระสุนลูกซองไม่มี โอ้ my god อุตส่าห์ได้ปืนมาแล้ว ทำกระสุนลูกซองไงวะ ดูมีประโยชน์อยู่ โอเค ฟินนะทุกคนฟินฟิน ไอ้ปลาเฮ้ยปลาปลาปลาแปลกๆ ขนลุกแค่ ผมอยากรู้ว่าเก็บไว้ก่อนเผื่อได้ใช้อะไรนะ ผมขอเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวผมได้ยินเสียงที่อะไรข้างหลัง ให้แมงมุมธรรมดาเหรอไอ้น้อง แมงมุม ธรรมดา จริงๆด้วย แต่กาเวลนี่จะเอามาที่ไหนวะ ใช่ไหม โอเค กาเวลกาเวล นี่ไงกาเวล คิดยากทำไม คิดยากทำไม ปีนแป๊บเดียวหิวข้าวนะ คือหิวข้าวโคตรเร็วอ่ะคือ ไม่รู้มันต้องการอะไรเนี่ย กลัวอะไรกลัวไอ้พวกปลาเนี่ย มันเริ่มนับวันนับวันมันยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน ดูดิ พวกเนี้ย ตีไม่โดนสักทีตีนี่ ตีนี่ ตีนี่ เชี่ยอะไรวะ เห็นเงาเห็นเงา เห็นเงาเห็นเงา ตีดับเบิลบ้างเถอะวะ มันไส้ แค้นด้วย โอ้โหอะไรวะเนี่ย ทางนู้นน้ำทางนู้นลาวาอะไร จะขนาดนั้น เดี๋ยวว่าเท่าไหร่นะ ผม กลัวกลับ ไปเช้าเพราะมันมืดเนาะ ไม่อยากเจอไอ้ตัวนั่นอ่ะโอ้โหกระตก ไม่อยากเจอไอ้ตัวเบิ่มๆอีกแล้วอ่ะ คือแบบ น่ากลัว คือไม่น่าใช่ไม่ใช่น่ากลัวธรรมดาโคตรน่ากลัวเลย ว่าผมรีบกลับดีกว่า จำทำกันได้อยู่ ให้เลี้ยวซ้ายก็ถึงแล้ว หรือเปล่าวะกูว่ายน้ำข้ามมานะ ใช่ดิ โอ้ยกระตุกอะไรนี่ เฮ้ย อะไร โอ้กระตุก เฮ้ยกระตุกอะไรอ่ะ คืออะไร เดี๋ยวผมว่ามันต้องเป็นตัวอะไรที่ ไอ้นี่แน่นอน แต่ผมก็ไม่ทราบแต่ขอ เก็บก่อน ก่อนนี้ดีกว่า ก่อนเราดีกว่า เพิ่งเคยเจอเหมือนกันเลยแบบนี้ กระตุกเลยทีเดียวนะ มันถ่วงเวลาเราปะเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเกมกูกระตุกเอ้ย ต้องรีบเก็บของไอ้พวกนี้นะเกมก็แม่งกระตุกอ่ะ โอ้ย โอ้เกมกระตุกโอ้ มันคืออะไรกันเนี่ย เฮ้ย ผมว่ารู้แล้วทำไมกระตุก รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว ต้องรีบไปนะไป คนลุกคนลุก ดูดูดู จะมืดแล้วจะมืดแล้วเร็วเร็ว โอ้ยโดนตอดไข่โดนตอดไข่ ผมรู้แล้วผมรู้แล้ว คนลุก นอนดิอ๋อนอนไม่ได้กินข้าวก่อน นี่ถ่ายหน้าปกคลิปเนี่ย ขนลุกอ่ะ อันนี้แบบ โอ้ ไม่ใช่เล่นๆละตอนเนี้ยคือ เฮ้ย ไอ้ที่หมึกๆนี่คืออะไร คือความหมายนะ การพาวเดอร์เนี่ย ทำกระสุน โหไม่อันนี้กระสุนนี่แหละ เราต้องใช้เหล็กแบบนี้หรอ ผมต้องใช้เหล็กของมันเลยเหรอ งั้นผมจะไม่ทำเลยนะถ้า แบบเนี้ยทำได้จะเป็นซอง นี่ทำได้เลยนะ ทำมาใช้ก่อนเลยไหม ถ้าเป็นแบบนี้ ใช้ได้นะ ผมทำได้นะ น่าจะทำได้ มันขาดอะไรวะเนี่ย มันขาดอะไรอีกละ โอเค เก็บของก่อน หลอดที่พวกนี้คืออะไรยังไม่รู้เลย คืออะไร อะไรวะ ช่างเถอะ เราต้องไปดูฝั่งนู้นนะ หรือว่าเก็บไว้ไป DV3 ดีไหม เพื่อทุกคนจะได้ค้างคา นั่นสินะ ไอ้นั่นก็น่าสนใจนะทุกคนนะ ใช่ไหมใช่ไหมน่าสนใจดีไหม <laughs> เก็บดีไหมไอ้หลุมนั่นน่ะหลุมรถไฟนั่นน่ะ ไปดีไหมทำไมมันกระตุกดีจังเลยอะ แต่ตอนนี้ผมกำลังจะตาย ไม่ <laughs> ตายหรอก โอเคโอเค เดี๋ยวนี้ก็ใกล้เวลาถึงเวลาลงคลิปแล้วผมต้องไปตัดคลิปอีก ก็คลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะ คลิปหน้าก็เดี๋ยวเราไปดูตรงนั้นกันนะครับผมนะก็เอ้าเฮ้ย อะไรมึงเนี่ย เราไปดูตรงนั้นกันนะ ถ้าทุกคนอยากดูก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะผมนะ คลิปนี้ขอสัก300ไลค์เอ๊ะไม่ใช่300ไลค์500วิว ขอสัก500วิวนะทุกคนนะ เขียนนะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะผมนะบายครับ